เริ่มต้นที่ อันนี้ก่อนแล้วกันนะคะ ผ่าเหมือนแตงโมเลยนะ โดยที่ว่า โอ้โห แข็งค่ะ เปลือกแข็ง ไม่ค่อยลงเลย เบี้ยวไม่เป็นไรนะคะ แข็งมาก แตงโมก็จะอ่อน ดูซิจะผ่านตรง แกนกลางไหม อุ้ยแข็งมากเลย เนี่ยค่ะข้างใน โอ้เม็ดเขาก็แปลกดีนะ เป็นสีน้ำตาล เนี่ยค่ะ อันนี้ด้วย มียางเยอะด้วยนะคะ กลิ่นเหมือนแตงโมอ่อน สวยค่ะ เนี่ยนะคะ เนื้อ อ่าได้เห็นอย่างหนึ่งพิสูจน์แล้วนะคะ เดี๋ยวจะลองทำแกงส้ม เขาก็มีเนื้อพอสมควร เพราะว่าถ้าเราดูแล้วเนี่ยตรงขอบขอบเนี่ยค่ะ อันนี้ก็ จะต้องทิ้งนะคะ แล้วจะเอาเปลือกไว้ เรือนบอกว่าเปลือกน่าอร่อย นะคะ ไม่ต้องไป ปาดเขาออก อ่า เสร็จอย่างนึงนะคะ โหยางเยอะค่ะ ลูกต่อไป มาดูฟักทอง ลูกใหญ่นี่นะคะ ดูเนื้อ โอ้ยแข็งด้วยค่ะ แต่เปลือกไม่แข็ง แต่ข้างในอะแข็ง เข้าใจว่าความจริงแล้วเนื้อเขาเนี่ยเขาก็จะเหมือนแบบเป็นเนื้อฟักทองอะค่ะ ดูสวยมีสีเหลือง แต่ว่าเวลาที่ไปต้มหรือไปนึ่ง อะไรแล้วเนี่ยเขาจะยุ่ย ยุ่ยแบบสวกๆอะค่ะ จะเนื้อไม่แน่นแล้วไม่เหนียวเหมือนเอ่อฟักทองบ้านเรา นี่นะคะ สนุกดีเนาะ โอ้ยเม็ดเยอะเลยค่ะ ใหญ่ด้วย นี่คือ ข้างในของเขา แต่ก็สวยนะคะ สวยก็ต้องลองอะเอาไปนึ่งดีกว่า เพราะว่าเคยมีประสบการณ์เหมือนกันจากที่ว่าพันธุ์อื่นๆหรืออะไรเนี่ย เขาจะนิ่มเละมากเลย แต่เดี๋ยวลองดูว่านึ่งแป๊บเดียวแล้ว ใส่เกลือด้วยและรสชาติจะเป็นยังไง นะคะ สวยนะ และก็เปลือกบางด้วย และเปลือกไม่แข็งเกินไป ทั้งนั้นทั้งนี้ สีเขาสวยมากเลยค่ะ หมายถึงสีข้างในด้วย แล้วก็เนี่ยข้างนอกเนี่ยค่ะ เขาก็เป็นสีออกชมพูชมพูส้มเทาเนาะ ลูกใหญ่ๆก็มีค่ะ ก็เคยเห็นเหมือนกัน อ่า เสร็จไปอีกอย่างหนึ่งนะคะ ลูกหนึ่ง ทีนี้ลูกนี้แหละค่ะ ความจริงก็เสียดายนะ อ่า น้องเขาบอกว่าความจริงแล้วเมื่อปีที่แล้วนะเขาก็ยังเก็บไว้แล้วมันก็ยังอยู่ อ่า ทางนี้น่าจะง่ายเพราะว่าเป็นลูก โอ้ยค่ะ โอ้ยอย่างนี้ก็ยากแล้วค่ะ ไม่มีที่จับ เปลือกแข็ง อุ้ยแข็งมากเลยค่ะ อืม เออ ไม่ออกอะค่ะ ต้องใช้ไม้ตี ดูเลยค่ะ โอ้โห อุ้ยแข็งมากเลยค่ะ นี่ไงคะ เขาถึงบอกว่าเอาไว้โชว์ ไม่ได้เอาไปกิน เพราะมันดูยากมากเลย อ่า เดี๋ยวลองนะคะ ดูซีกหนึ่ง ว่าจะเป็นยังไงอ๋อ นี่ค่ะ นี่ สีไม่เหลืองเท่าไหร่นะคะ ซีดๆ แต่เม็ดเยอะ เม็ดเยอะเลยค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นที่เอาออกมาตรงนี้ส่วนหนึ่ง ซีกหนึ่ง เดี๋ยวผ่าครึ่งเลยค่ะ จะได้เห็นชัดๆ อืม อุ้ยแข็งค่ะ ต้องใช้ตัวช่วย สีเขาไม่เหมือนเมื่อตะกี้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็เนื้อเยอะเหมือนกันนะคะ ลูกเล็กๆนี้ ถ้าเปรียบเทียบดูแล้ว สีอันนี้ก็จะสวยเป็นสีเหลืองทองมากกว่า แต่อันนี้ออกสีซีดๆ ก็น่ารักสวยดีนะคะ เนื้อเยอะด้วย นี้ เนี่ยค่ะ ชิมไปแล้วคำหนึ่ง แล้วมันอร่อยมาก อร่อยจริงๆค่ะ แต่เวลานึ่งก็โรยเกลือไปด้วยหน่อยนึง ปรากฏว่า แล้วปอกเปลือกนะคะ เปลือกไม่มี เพราะว่ามันอาจจะแข็ง หรือบางคนก็อาจจะอร่อยมากเลยค่ะ หวาน แล้วเนื้อไม่ถึงกับกับแน่นอะไรเลย แต่ว่าเนื้อยังเป็นเนื้อเลยนะคะ ไม่เละไม่สวกๆอะไรที่ว่าเคยนึ่งมาก่อนของพันธุ์อื่น อร่อยจริงๆค่ะ เนี่ยทานเล่น อิ่มได้เลยอ่ะ สี่ชิ้น อืม อร่อยจริงๆค่ะ อยากแนะนำต่อเลย ยังไงแล้วก็ลองไปซื้อมาแล้วมานึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ ที่แบบว่าสีเขาก็สวยด้วยข้างนอก สวยนอกเด่นใน เป็นทั้งอาหารตาและอาหารใจ โอ้ยดีจริงๆเลย ลูกนี้ ยาวให้มา นานแล้วนะคะ ก็หลายอาทิตย์แล้วนะ อืม ดีมากเลย ชอบค่ะ หวาน หวานและเนื้อก็กรอบเข้าด้วยกัน อร่อยค่ะ